สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า วิญญาณฆาตกร ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในที่สุด หุ่นเสือหยดก็เดินตรงไปทางตึกโรงครัว ทำให้สาวใช้และพวกแม่ครัว ซึ่งยืนจับกลุ่มสังเกตการอยู่ห่างๆ ร้องวีดว้ายกระตู้วูวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปทางหน้าตึกด้วยความเกรงกลัวมัน หุ่นเสือหยดหรือหุ่นผีสิง บุกเข้าไปในห้องเก็บของ ซึ่งอยู่หลังตึกเดียวกับตึกโรงครัว และเป็นตึกเตี้ยๆ มีห้องครัวกว้างใหญ่อยู่ห้องหนึ่ง และห้องเก็บข้าวของสัมภาระอีกห้องหนึ่ง ประตูห้องเก็บของเปิดไว้เพียงบานเดียว หน้าต่างด้านข้างและด้านหลังปิดหมด และนานๆจึงจะเปิดสักครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่ามีการรื้อค้นข้าวของ คณะภาคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก พาพนัส นบ สมนึก และดำรงกับเจ้าแห้ว เข้ามายืนรวมกลุ่มอยู่ที่หน้าตึกโรงครัว ในระยะห่างไม่เกิน10 เมตร และวิพากษ์วิจารณ์กัน
เอายังไงดีโว้ยพล
เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสียงหนักๆ
เราจะปล่อยให้มันเข้าไปอยู่ในห้องเก็บของไม่ได้ เพราะมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่หลายชนิด เป็นต้นว่า น้ำมันก๊าซทินเนอร์และสีต่างๆล้วนแต่ติดไฟได้ง่าย ถ้าหุ่นเสือหยดนึกบ้าขึ้นมา เอาไม้ขีดจุดไฟขึ้นจะยุ่งกันใหญ่
พลเห็นพ้องด้วย นั่นสิครับ ผมก็กำลังคิดอย่างนี้เหมือนกัน ถึงแม้ไฟจะไหม้เฉพาะตึกโรงครัว แต่จะทำให้เสียหายไม่น้อย ตู้เย็นตู้แช่ ของใช้ ถ้วยชามในครัว ล้วนแต่แพงๆทั้งนั้น เพียงแต่ตึกครัวถ้าสร้างใหม่ก็ร่วมแสนเข้าไปแล้ว พูดจบ พลก็หันมาทางศาสตราจารย์ดิเรก เอายังไงดีหมอ นายพลดิเรกนิ่งคิดสักครู่แล้วมองดูหน้าลูกชายของเขา
ไปเอาระเบิดแก๊สน้ำตามาให้พ่อสักลูกสิดำรง ที่ห้องแลบของแกก็ได้ ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเอาที่ห้องแลบของพ่อหรอก
ร้อยเอกดำรงรีบเดินไปจากที่นั้น ตรงไปยังตึกหลังใหม่ ทุกคนต่างเฝ้ามองดูห้องเก็บของ ซึ่งหุ่นเสือหยดเข้าไปแอบซ่อนตัวอยู่ สักครู่หนึ่งศาสตราจารย์ดำรงก็กลับมา พร้อมด้วยระเบิดพลาสติกหนึ่งลูกคือระเบิดแก๊สน้ำตาอันเป็นประดิษฐกรรมที่เขาคิดขึ้นเอง นี่ครับพ่อ อะไร แกเดินไปที่หน้าประตูแล้วโยนระเบิดเข้าไปในห้องเก็บของเดี๋ยวนี้ ถ้าหุ่นเสือหยดถูกแก๊สน้ำตาลืมตาไม่ขึ้นสมซานออกมา เราก็ช่วยกันบ้อมมันให้อยู่หมัด เราจะต้องร่วมมือกันทำลายหุ่นผีสิงตัวนี้ให้ได้ ลูกชายของนายพลดิเรกถือระเบิดพลาสติกเดินไปที่ประตูห้องเก็บของอย่างระมัดระวังตัว เขากระชากสลักนิรภัยออกถือระเบิดไว้ในมือสัก 3-4 วินาที แล้วโยนผ่านประตูเข้าไปในห้อง เสร็จแล้วดำรงก็รีบถอยออกมาโดยเร็ว ทุกคนต่างถอยออกไปให้ห่างจากตึกโรงครัวอีก เสียงระเบิดพลาสติกลูกนั้นระเบิดดังพึบ กลุ่มควันกระจายไปทั่วห้องเก็บของ ควันพิษนี้ นอกจากจะทำให้น้ำตาไหลปวดแสบในตาจนลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ยังทำให้สำลักควันของมันอีกด้วย แต่ไม่ปรากฏว่ามีเสียงไอของหุ่นเสือหยด ภายในห้องเก็บของสงบเงียบ จนกระทั่งควันแก๊สระเหยไปจนหมด คือหลังจาก5 นาทีผ่านพ้นไป นิกรนึกกล้าขึ้นมาก็กล่าวกับเพื่อนเกลอของเขาว่า กันเข้าไปดูเอง หุ่นเสือหยดอาจจะสิ้นสติไปแล้วก็ได้ถึงได้เงียบกริบอย่างนี้ พูดจบ นิกรก็เดินดุ่มๆตรงไปที่ห้องเก็บของ และผ่านประตูเข้าไป ท่ามกลางความตื่นเต้นของใครต่อใคร เพราะคาดไม่ถึงว่า นิกรจะกล้าหาญชาญชัยถึงเช่นนี้ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงพันเอกนิกรร้องลั่น ช่วยด้วยช่วยด้วยโว้ย เสียตีใจหายวาบกล่าวกับร้อยเอกนบทันที เร็วไปช่วยพ่อแกสิโว้ย นบเอียงคออมยิ้ม กำลังหน้าสิวหน้าขวานอย่างเงี้ยเข้าไปได้เหรอ ดีไม่ดีกันก็เท่งทึงอีกคนนึง พ่อตายดีกว่าเราตายโบราณเขาว่าอย่างนี้ พลหันมาทำตาเขียวกับนบ เข้าไปช่วยพ่อแกไอ้นบ นบวิ่งไปที่ประตูห้องเก็บของแล้วบุกเข้าไป เขาแลเห็นหุ่นเสือหยดหรือหุ่นผีสิงกำลังบีบคอบิดาของเขา ร้อยเอกนบหยุดชะงักจ้องมองดูด้วยความตื่นเต้น ถึงแม้ภายในห้องเก็บของมีแสงสว่างจากไฟฟ้าดวงเดียวก็มองเห็นถนัด นิกรดิ้นกระแดวกระแดวน่าสงสาร ในตาเหลือกลานแทบจะถลนออกมานอกเบ้าพ่อเป็นยังไงบ้างครับ นบถามยิ้มยิ้ม
อ้อย ช่วยพ่อด้วย
นบอ้อมเข้ามาข้างหลังหุ่นเสือหยดและยกมือทั้งสองจี้เอวหุ่นเสือหยดทันที เสือหยดขี้จักจี้ก็หัวเราะกากปล่อยมือที่บีบคอนิกรออก นบจี้และจี้จนกระทั่งเสือหยดหัวเราะงอหายแทบจะขาดใจตาย นิกรวิ่งจูดออกไปจากห้องเก็บของ นบปล่อยมือจากเอวหุ่นเสือหยดวิ่งตามบิดาของเขาออกไป เสียงหุ่นเสือหยดหัวเราะงอไปงอมาเกือบ10 นาทีจึงเงียบเสียง นายพลดิเรกกล่าวกับเจ้าคุณปัจจนึกว่า
แก๊สน้ำตาไม่มีประโยชน์ครับคุณพ่อ
ท่านเจ้าคุณพยักหน้ารับทราบ
เอาระเบิดมือขว้างเข้าไปในห้องเก็บของดีไหม
ศาสตราจารย์ดิเรกสะดุ้งเล็กน้อย
ตึกโรงครัวทั้งหลังก็พังนะสิครับ เออจริงโว้ย ถ้าอย่างนั้นทำยังไงดีล่ะ
แล้วท่านก็หันมามองดูสี่สหายหนุ่มซึ่งยืนจับกลุ่มอยู่ข้างหลังท่าน
นึกโว้ย เจ้าย่องเข้าไปดูมันสิลูก มันกำลังทำอะไรอยู่ ระวังตัวหน่อยนะ
สมนึกก้มลงคว้าไม้ได้ดุ้นหนึ่งแล้วย่องไปทางประตูห้องเก็บของที่ตึกโรงครัว ทุกคนเงียบกริบมองดูเสี่ยตีด้วยความห่วงใย สมนึกค่อยๆเลื่อนตัวเข้ามาทางช่องประตูที่เปิดอยู่เพียงบานเดียว ยืนนิ่งเฉยอยู่สักครู่จึงค่อยๆโผล่หน้ามองดูหุ่นเสือหยด แต่ในเวลาเดียวกันนี้เอง หุ่นเสือหยดก็กำลังโผล่หน้ามาดูเสี่ยตีเช่นเดียวกัน หน้าของสมนึกกับหน้าของหุ่นเกือบจะชนกัน ทำให้เสี่ยตีร้องขึ้นสุดเสียง ว้าย และสมนึกก็วิ่งจูดกลับมาหาพรรคพวกของเขาด้วยความหวาดกลัวหุ่นผีสิง พนัสกับนบและศาสตราจารย์ดำรงหัวเราะลั่น <laughs> เป็นยังไงไอ้ตี พนัสพูดพลางหัวเราะพลาง เป็นยังไงล่ะเกือบไปแล้วสิ มันกับกันใจเดียวกันเว้ย กันแอบมองดูมัน มันก็แอบมองกัน อือหือในตามันดุเหลือเกิน ใจกันหายหมด คณะพักสี่สหายกับลูกชายของเขาพร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึกเจ้าแห้วคนสวนและคนใช้อีกประมาณ10 คน ยังไม่สามารถที่จะปราบปรามหุ่นเสือหยดได้ หุ่นผีสิงคงซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของท่ามกลางเสียงจอกแจ๊กจอแจของใครต่อใคร ซึ่งยืนจับกลุ่มสังเกตการอยู่หน้าตึกโรงครัว คุณหญิงวาดใช้ให้แจ๋วมาพบกับพลลูกชายของท่าน ซึ่งขณะนี้คุณหญิงกับสี่นางพักผ่อนอยู่ที่ตึกเล็กด้วยความหวาดหวั่นเกรงกลัวหุ่นเสือหยด คุณพลคะ ท่านให้มาเรียนถามว่ามีวิธีที่จะปราบหุ่นเสือหยดได้ไหมคะ พลสั่นศีรษะ
ยังคิดไม่ออก แต่ว่าเราคงจะปราบมันได้ใน 2-3 ชั่วโมงนี้ ไปเรียนคุณแม่เถอะนะ
ท่านสั่งแจ๋วว่าถ้าปราบมันไม่ได้ให้โทรไปบอกกองปราบให้เขาส่งตำรวจมาจัดการกับมันค่ะ
งั้นเหรอ
และพลก็หันมาทางเจ้าแห้ว
แห้วเว้ย ขึ้นไปบนตึกโทรไปที่กองปราบหน่อยเถอะวะ เล่าเรื่องให้เขาฟัง และบอกให้เขาส่งตำรวจมาที่นี่โดยเร็ว ตำรวจมาช่วยเราก็ดีเหมือนกัน ถ้าหุ่นเสือหยดหนีออกไปนอกบ้าน ตำรวจเขาจะได้เป็นพยานให้เราว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
เจ้าแห้วรับคำสั่งพลและวิ่งเหยาะๆไปที่ตึกใหญ่ ส่วนแจ๋วกลับไปที่ตึกเล็ก คอยปรนนิบัติรับใช้คุณหญิงวาดและสี่นาง คนในบ้านพัชราภรณ์ทุกคนตื่นกันหมดแล้ว แต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหุ่นผีสิง ซึ่งอยู่ในสภาพของผีดิบที่น่าเกรงกลัว และมันกำลังอาละวาดในขณะนี้ เด็กหนุ่มคนสวนที่ถูกมันจับทุ่มเพิ่งฟื้นเมื่อสักครู่นี้เอง หลังจากพวกคนใช้ช่วยกันแก้ไขปฐมพยาบาล สักครู่หนึ่งเจ้าแห้วก็กลับมาหาพลตรีพลและรายงานให้ทราบ รับประทาน ผมโทรไปบอกนายร้อยเวรที่กองปราบปรามสามยอดแล้วขอรับ
เออ เขาว่ายังไง
เขาไต่ถามเรื่องราวของหุ่นเสือหยดขอรับ รับประทานผมก็เล่าให้เขาฟัง นายร้อยเวรเขาบอกว่าเรื่องผีตำรวจไม่เกี่ยวขอรับ เพราะตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้ายหรือคนที่ทำทุจริตผิดกฎหมาย เขาว่าเขาเสียใจขอรับที่เขามาช่วยไม่ได้ ขอให้เราช่วยตัวเอง พลฝืนหัวเราะ
<laughs> ถูกของเขาแล้ว หน้าที่ของตำรวจจับคนไม่ได้จับผี ช่างเขาเถอะ เราช่วยกันปราบปรามไอ้หยดก็ได้ คงไม่ยากลำบากจนเกินไปนัก
ความคาดคะเนของพลและเจ้าคุณปัจจนึกเป็นไปอย่างถูกต้อง หุ่นเสือหยดเริ่มต้นเผาห้องเก็บของแล้ว เมื่อมันค้นพบไม้ขีดไฟเก่าๆกลักหนึ่งซึ่งมีก้านไม้ขีดเหลืออยู่เพียง 2-3 ก้าน มีแสงเพลิงปรากฏขึ้นในห้องเก็บของนั้น และกลุ่มควันที่เกิดจากกระดาษและเศษผ้า
เฮ้ย
เจ้าคุณปัจจนึกเอตโรลั่น
ไฟไหม้โว้ย เจ้านัดวิ่งไปเอาน้ำยาดับไฟที่ตึกเล็กมานี่ เจ้านบไปเอาที่ตึกใหญ่มา
เสียงหุ่นเสือหยดหัวเราะลั่น ซึ่งดูเหมือนว่ามันพออกพอใจที่มันกำลังเผาห้องเก็บของ อย่างไรก็ตาม กระป๋องทินเนอร์ ปี๊บน้ำมันก๊าซและสีต่างๆที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะสี่เหลี่ยมนั้น หุ่นเสือหยดยังค้นไม่พบ พนัสกับนบถือเครื่องดับไฟบรรจุน้ำยาเคมีวิ่งมาคนละทางแต่มาถึงตึกโรงครัวพร้อมๆกัน เพราะความเป็นห่วงกลัวว่าไฟจะไหม้บ้าน ทำให้พนัสเกิดความกล้าขึ้น พานบตรงเข้าไปในห้องเก็บของ สองสหายแลเห็นหุ่นเสือหยดนั่งไขว่ห้างอยู่บนโต๊ะสี่เหลี่ยมริมหน้าต่าง พนัสกับนบรีบฉีดน้ำยาเคมีไปที่กองกระดาษและเศษผ้าที่กำลังไหม้ไฟ ทำให้ไฟดับทันที หุ่นเสือหยดก้าวลงจากโต๊ะมองดูพนัสกับนบด้วยแววตาวาวโรจน์และเดินรี่เข้ามาหา ร้อยเอกนบใช้น้ำยาเคมีฉีดหน้ามันอย่างจัง ทำให้หุ่นเสือหยดหยุดชะงักและร้องลั่น
โอ้ยแสบตาโว้ย
สองสหายหนุ่มต่างรีบล่าถอยออกจากห้องเก็บของ ทุกคนโล่งใจไปตามกันเมื่อเห็นไฟดับ และตอนนี้เองนายพลดิเรกก็นึกขึ้นได้ว่า เขามีวิธีปราบหุ่นเสือหยดแล้วซึ่งไม่ยากลำบากอะไรเลย ศาสตราจารย์ดิเรกร้องเรียกลูกชายให้มาหาเขา ว่ายังไงครับพ่อ นายพลดิเรกยิ้มแป้น
แกไปที่ห้องแลบของพ่อเดี๋ยวนี้ และลงไปที่ห้องใต้ดิน
ดำรงวิ่งไปทางตึกใหญ่ทันที นายพลดิเรกเอตโรลั่น
เฮ้ยกลับมาก่อน
ร้อยเอกดำรงห้ามลอพืช หมุนตัวกลับวิ่งมาหาบิดาของเขา นายพลดิเรกยกมือเท้าสะเอวมองดูลูกชายของเขาอย่างโมโห
แกรู้เรื่องแล้วเหรอว่า พ่อใช้ให้แกไปที่ห้องแลบทำไม
ร้อยเอกดำรงยิ้มแห้งๆใช้ให้ไปเอาระเบิดปรมาณูมาระเบิดตึกโรงครัวเพื่อสังหารหุ่นเสือหยดใช่ไหมครับ ศาสตราจารย์ดิเรกกลืนน้ำลายเอือก
เอาอย่างนั้นเชียวหรือ ถ้าใช้ระเบิดปรมาณูทำลายหุ่นเสือหยด กรุงเทพก็คงราบเรียบทั้งเมืองไม่มีอะไรเหลือ ไม่ใช่อย่างนั้นโว้ย แกนี่หมู่นี้รู้สึกกระปั้มกระเป๋อยังไงชอบกล พ่อใช้ให้แกลงไปในห้องใต้ดินที่ห้องแลบของพ่อ แล้วก็เดินเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ตัวหุ่นบ๊อบบี้ให้ทำงาน พาบ๊อบบี้มาหาพ่อโดยเร็วที่สุด พ่อจะให้บ๊อบบี้ปราบหุ่นเสือหยด ไปสิ ยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้เหรอครับ ศาสตราจารย์ดำรงถามอย่างงงๆนายพลดิเรกตวาดลั่น
เออ
ร้อยเอกดำรงวิ่งเหยาะๆตรงไปที่ตึกใหญ่ พลนิกรกิมหงวนกับเจ้าคุณปัจจนึกและพนัสนบสมนึก ต่างดีใจไปตามกัน ที่ศาสตราจารย์ดิเรกจะใช้หุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นหุ่นแสนรู้มีมันสมองและหัวใจเทียมปราบหุ่นเสือหยด อย่างไรเสียบ๊อบบี้ก็คงปราบได้โดยไม่ยากลำบากอะไรนัก
แกไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย
เจ้าคุณปัจจนึกต่อว่าเขยใหญ่ของท่าน
ถ้าให้หุ่นบ๊อบบี้หรือบิลลี่ปราบตั้งแต่แรก ป่านนี้ก็คงจะเรียบร้อยไปแล้ว หุ่นเสือหยดมันไม่มีทางที่จะสู้หุ่นยนต์ของแกได้ โอ้ย ผมนึกไม่ถึงจริงๆครับเพิ่งนึกได้เดี๋ยวนี้เอง
นิกรพูดเสริมขึ้น
ถ้าหุ่นบ๊อบบี้ปราบไม่ได้ ผมจะเสกย่าเป็นหุ่นพยนต์ปราบหุ่นเสือหยดเอง
เจ้าคุณปัจจนึกจุปาก
แกทำได้ละวะ ไม่ได้แล้วครับ ก็แล้วแกจะพูดทำไม ก็พูดเล่นโกโก้เป็นอะไรไปครับ
และนิกรก็หันมายิ้มให้เสี่ยหงวน
ประเดี๋ยวสนุกแน่ เราคงได้ดูมวยนอกเวทีรอบดึกซึ่งเป็นมวยพิเศษระหว่างหุ่นยนต์กับหุ่นผี กันต่อบ๊อบบี้2 เอา 1เอา ใครจะรองสักเท่าไหร่ก็ว่ามา
ร้อยเอกนบพูดเสริมขึ้น
ผมรอง 50,000ครับพ่อ
นิกรค้อนขวับ
ไม่เอา กูไม่เล่นกับมึง แกเสียแกก็ไม่มีเงินจ่ายให้ฉัน แต่ถ้าแกได้ฉันก็ต้องจ่ายเงินให้แก
พ่อนี่ฉลาดคิดรอบคอบ ขืนเล่นกับผมรับรองว่ามีแต่ทางเสียไม่มีทางได้ ทุกคนรอคอยหุ่นยนต์ด้วยความกระวนกระวายใจ เวลาผ่านพ้นไปในราว10 นาที ศาสตราจารย์ดำรงก็เดินนำหน้าพาหุ่นยนต์บ๊อบบี้ลงบันไดหลังตึกใหญ่ ตรงเข้ามาท่ามกลางเสียงตบมือโห่ร้องของพวกคนใช้และคนสวนที่เอาใจช่วยหุ่นบ๊อบบี้ แต่ท่าทางของบ๊อบบี้ไม่คึกคักเข้มแข็งเลย เพราะระบบกลไกในตัวมันหยุดทำงานหลายเดือนแล้ว มันนอนอยู่ในลังไม้ฉำฉาในห้องใต้ดินจนกระทั่งดำรงเป็นผู้ทำให้มันเคลื่อนไหวด้วยกลไกอิเล็กทรอนิกส์ ศาสตราจารย์ดิเรกปราดเข้าไปสัมผัสมือกับหุ่นบ๊อบบี้ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของเขา
ป๋ามีงานสำคัญที่จะใช้ให้แกทำ ดำรงเล่าให้แกฟังหรือยัง
ยังครับ ผมรู้สึกงงๆยังไงชอบกลครับป๋า นายพลดิเรกหัวเราะ
<laughs> เข้มแข็งหน่อยสิโว้ย ดูโน่น
และเขาก็ชี้มือบอก
ในห้องเก็บของข้างโรงครัวนั่น มีหุ่นตัวหนึ่งแอบซ่อนอยู่ แกบุกเข้าไปจัดการกับมันหน่อยสิบ๊อบบี้
บ๊อบบี้ยิ้มออกมาได้
หุ่นยนต์นะครับป๋า ได้สิครับ ผมแสดงเอง มันหลุดมาจากไหนล่ะครับ โน ไม่ใช่หุ่นยนต์หรอก มันเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่เขาปั้นมันขึ้นคล้ายกับอาชญากรชั้นเสือร้ายคนหนึ่งที่ถูกตำรวจจับได้และถูกยิงเป้าไปเมื่อเร็วๆนี้
บ๊อบบี้ขมวดคิ้วย่น
หุ่นขี้ผึ้งก็คือตุ๊กตาปั้นธรรมดาธรรมดานะสิครับ ไงเดินได้เคลื่อนไหวได้ เมื่อมันไม่มีกลไกอิเล็กทรอนิกส์เหมือนอย่างผมหรือหุ่นยนต์ทั้งหลาย
นายพลดิเรกยิ้มให้หุ่นยนต์แสนรู้ของเขา
ที่เคลื่อนไหวได้พูดได้ ก็เพราะวิญญาณปีศาจของหุ่นตัวนั้นเข้าสิงมัน หุ่นตัวนี้คือหุ่นเสือหยดจอมฆาตกร
บ๊อบบี้ในตาเหลือก
หมายความว่ามันเป็นหุ่นผีสิงเหรอครับป๋า ออไร อุ้ย ไม่เอาละครับ ผมกับพี่แฮวกลัวผีพอฟัดพอเหวี่ยงกันทีเดียว ใช้คนอื่นเถอะครับ เล่นกับผีดีไม่ดีจับไข้หัวโกรน
ศาสตราจารย์ดิเรกมองดูหุ่นยนต์ของเขาด้วยความแปลกใจ
แกจะบ้าเหรอวะบ๊อบบี้ แกไม่มีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์ แกถูกสร้างขึ้นด้วยกลไกอิเล็กทรอนิกส์ ทำไมแกถึงกลัวผี ท่อหุ่นยนต์ก็มีหัวใจเหมือนกันนี่ครับป๋า
นายพลดิเรกหัวเราะกาก
<laughs> อ่ะอย่าให้เสียเวลาเลยวะ หุ่นเสือหยดมันเผาห้องเก็บของเมื่อกี้นี่เอง แต่พวกเราช่วยกันดับซะทัน เร็ว บุกเข้าไปในห้องเก็บของ พยายามสังหารหุ่นเสือหยดให้ได้ แกเท่านั้นที่จะปราบมันได้ เพราะมันเป็นหุ่นผีเอาปืนยิงมันก็ไม่เป็นไร
บ๊อบบี้ผิวปากเวียวีดแบบยังกี้ทั้งหลาย และแล้วมันก็ทำท่าเหมือนกับดึงขากางเกงขึ้นมา ศาสตราจารย์ดำรงกล่าวถามเบาๆ ทำอะไรวะบ๊อบบี้ หุ่นยนต์หันมายิ้มให้ลูกชายของศาสตราจารย์ดิเรก
ดึงขากางเกงครับ
ร้อยเอกดำรงหัวเราะลั่น <laughs> แกนุ่งกางเกงที่ไหนเล่า บ๊อบบี้ยิ้มแห้งๆ
ไม่ได้นุ่งก็ทำท่าไปอย่างนั้นเป็นอะไรไปล่ะครับ
ครั้นแล้วหุ่นยนต์แสนรู้ก็เดินตรงไปที่ประตูห้องเก็บของ และบุกเข้าไปในนั้นโดยไม่ได้หวาดหวั่นเกรงกลัวภัยอันตรายใดๆเพราะเชื่อมั่นในฝีมือของมัน นายพลดิเรกพาลูกชายของเขาเดินเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนเกลอของเขากับเจ้าคุณปัจจนึกและลูกชายของสี่สหายกับเจ้าแห้ว ท่ามกลางเสียงจอกแจ๊กจอแจของพวกคนสวนและพวกคนใช้ ส่วนสาวใช้และแม่ครัวยืนจับกลุ่มอยู่ห่างๆทุกคนรู้สึกตื่นเต้นไปตามกัน อยากจะดูการต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์บ๊อบบี้กับหุ่นเสือหยด ทุกคนตกใจเมื่อแลเห็นหุ่นยนต์บ๊อบบี้กระเด็นออกมาจากประตูห้องเก็บของเซแซดแซดล้มลงก้นกระแทกพื้นหน้าตึกโรงครัวดังโครม เสียงหวนร้องเอตโร โดนอะไรเว้ยบ๊อบบี้ตีนหรือมือ หุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์หันไปมองดูคณะพรรคสี่สหาย แล้วยิ้มแห้งๆ
สงสัยว่าเท้าครับ มันแอบอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ ผมไม่ทันเห็น พอโผล่เข้าไปก็เจอเข้าให้อย่างจัง
และบ๊อบบี้ก็รีบลุกขึ้น
ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย ขอกันกินมากกว่านี้
ทันใดนั้นเองหุ่นขี้ผึ้งซึ่งมีวิญญาณของเสือหยดจอมอาชญากรเข้าสิงอยู่ในร่างของมัน ก็พาตัวเดินออกมาในท่าทางดุร้าย ถึงแม้มันรู้ว่าบ๊อบบี้เป็นหุ่นยนต์มีรูปร่างใหญ่โตกว่ามันและเคลื่อนไหวด้วยระบบกลไกอิเล็กทรอนิกส์ แต่มันก็ไม่เกรงกลัวเพราะมันถือว่ามันเป็นหุ่นผี หุ่นเสือหยดแสยะยิ้มจ้องมองดูหุ่นบ๊อบบี้ด้วยแววตาวาวโรจน์ และยกมือชี้หน้าบ๊อบบี้
มึงเป็นใคร
หุ่นเสือหยดถามเสียงกร้าว บ๊อบบี้ยิ้มให้
กันชื่อบ๊อบบี้ แต่แกจะเรียกกันว่าจังโก้หรือริงโก้ก็ได้ ถุย รูปร่างอย่างมึงนะเหรอจะเป็นจังโก้หรือริงโก้ หน้าตาเหมือนรินตินติน
บ๊อบบี้ขมวดคิ้วย่นและหันไปร้องถามสี่สหาย
รินตินตินน่ะพระเอกรุ่นไหนครับ
นิกรแหกปากหัวเราะลั่น
<laughs> หมาเว้ย ดาราหมาแสนรู้ อ้าว เป็นอย่างนั้นไป ตอนนั้นผมคงเกิดไม่ทัน
และบ๊อบบี้ก็หันมามองดูหุ่นเสือหยดอย่างเคืองๆ
แกเป็นใครพี่ชาย
กันคือเสือหยดจอมฆาตกร
ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นประเดี๋ยวก็คงจะรู้ว่า หุ่นยนต์กับหุ่นขี้ผึ้งใครจะแน่กว่าใคร เข้ามาเสือหยด กันพร้อมแล้ว สู้กันทุกแบบ ทั้งมวยไทยมวยสากลปนคาราเต้และยูโด มวยปล้ำพร้อม
บ๊อบบี้กดปุ่มที่หน้าอกของมันเอง ทำให้ร่างของมันมีไฟฟ้าแรงสูงเกิดขึ้นทันที เสือหยดจดมวยอย่างรัดกุม เต้นกาเข้ามา บ๊อบบี้ตั้งท่าเหมือนนักมวยปล้ำ เสือหยดเปิดฉากเล่นงานบ๊อบบี้ก่อน ด้วยการเตะด้วยเท้าขวาเต็มเหนียว ถูกใบหน้าซีกซ้ายของหุ่นยนต์อย่างจัง แต่ร่างของบ๊อบบี้ทำด้วยเหล็กกล้า บ๊อบบี้จึงไม่ได้รับความเจ็บปวดอะไร เพียงแต่เซไปเล็กน้อย และแล้วบ๊อบบี้ก็โจรเข้าใส่ ซึ่งมันว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อ หุ่นยนต์บ๊อบบี้ปล่อยให้หุ่นเสือหยดต่อยหน้ามันอีก 2-3 ที พอได้โอกาสก็เข้ากอดรัดฟัดหุ่นขี้ผึ้ง ไฟฟ้าในตัวบ๊อบบี้ทำให้ขี้ผึ้งที่ปั้นหุ่นได้รับความร้อนจนอ่อนตัว แรงปะทะของผีดิบสู้หุ่นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ บ๊อบบี้ใช้กำลังอันมหาศาลของมันหักคอหุ่นขี้ผึ้งจนหลุดออกจากศีรษะ แล้วมันก็ก้มลงจับขาของหุ่นขี้ผึ้งทั้งสองข้าง ฉีกออกเป็นสองท่อน ส่วนร่างของหุ่นขี้ผึ้ง บ๊อบบี้ยกชูขึ้นเหนือศีรษะ ท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องลั่นบ้านพัชราภรณ์ ชัยชนะของบ๊อบบี้เกิดขึ้นเพียงนาทีเดียวเท่านั้น มันขว้างร่างของหุ่นขี้ผึ้งลอยละลิ้วไปตกในคูน้ำใส ห่างจากมันราว10 เมตร เสร็จแล้วบ๊อบบี้ก็ยืดหน้าอกขึ้นในท่าเบ่ง เดินเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหายกับลูกชายของเขาและเจ้าคุณปัจจนึก ซึ่งพากันมองดูบ๊อบบี้อย่างชื่นชม
ไม่ทันนกกระจอกกินน้ำ
บ๊อบบี้พูดยิ้มยิ้ม
มีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นล่ะครับป๋า
นายพลดิเรกยิ้มแป้น
ออได้ แกเก่งมากบ๊อบบี้ แกใช้กำลัง10แรงช้างของแกปราบหุ่นผีสิงได้อย่างง่ายดาย เป็นอันว่า วิญญาณของเสือหยดหมดฤทธิ์แล้ว เมื่อหุ่นของมันถูกแกหักคอหักแขนหักขาและปล่อยไฟฟ้าละลายขี้ผึ้งในตัวมันจนเสียรูปไปหมด ป๋ากับพวกเราสู้มันไม่ได้ จึงต้องใช้ให้แกปราบ
เสี่ยหงวนเดินเข้ามายื่นมือขวาให้บ๊อบบี้
ขอจับมือแสดงความยินดีหน่อยเถอะวะไอ้น้องชาย
บ๊อบบี้ปิดสวิตช์ไฟฟ้าแรงสูงในตัวมันเสียก่อนจึงสัมผัสมือกับเสี่ยหงวน เจ้าแห้วกับพวกคนใช้ชายหญิงและพวกคนสวน ต่างแห่กันเข้ามาห้อมล้อมหุ่นยนต์บ๊อบบี้ ต่อจากนั้นทุกคนก็ไปดูหุ่นเสือหยด ซึ่งมีแต่ร่างปราศจากศีรษะและแขนขา นอนกลิ้งอยู่ในคู หุ่นผีสิงสิ้นฤทธิ์แล้ว ใครต่อใครต่างกล่าวขวัญชมเชยหุ่นยนต์บ๊อบบี้ของศาสตราจารย์ดิเรก ซึ่งสามารถปราบหุ่นผีสิงได้อย่างง่ายดาย ความยุ่งยากเดือดร้อนอันเนื่องจากหุ่นผีสิงได้สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ เรื่องราวของวิญญาณฆาตกรก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ